สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อเราหมักเศษอาหารครบ2 เดือนแล้ว เราก็จะมาคว่ำกระถางนะคะ เราหมักใส่ในกระถางขนาด 15 นิ้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผลงานการหมักของเราจะได้ดิน จะได้ปุ๋ยหมักที่สวยงามขนาดไหนนะคะ มาดูไปพร้อมกันเลย คว่ำกระถางลงเลยค่ะ เราคว่ำลงบนกระสอบนะคะ กระสอบขี้วัวแบบนี้ พอเราใช้แล้วเราก็มาตัดแผ่ออกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาคว่ำกระถางลงแบบนี้ ถ้าเราไม่เอากระสอบมารอง ปุ๋ยหมักเราก็จะปนเปื้อนไปกับพื้นดินนะคะ มันจะไม่เป็นกอบเป็นกำนี่ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าแบบนี้นี่เราก็จะได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ เวลานำไปใช้ เขาก็จะเป็นก้อนอยู่แบบนี้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเรารดน้ำเขาทุกวันนะคะ แต่รดไม่เยอะนะ พอให้ไม่แห้งนะ ถ้าปล่อยให้เขาแห้งก็กลัวว่าการย่อยสลายจะหยุดชะงักลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้ เอาเสียมมาสับๆ ก็จะเห็นชั้นล่างเนี่ยเป็นขี้วัว ชั้นกลางที่เป็นเศษอาหารนั่นก็ไม่เห็นร่องรอยของเศษอาหารแล้วนะคะ โอ้มีไส้เดือนเข้ามาอยู่ด้วย ข้างบนเราปิดด้วยนี่ค่ะ ข้างบนเราปิดด้วยดินกระสอบนะคะ การคว่ำกระถางลงแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะคลุกเคล้าส่วนที่เป็นเศษอาหาร คลุกเคล้าส่วนที่เป็นขี้วัว แล้วก็ส่วนที่เป็นดินคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วค่อยนำไปใช้ค่ะ เอาไปผึ่งแดดไว้ก่อน ให้แห้งหมาดๆแล้วก็นำไปใช้ได้ทำไมจึงต้องผึ่งแดด ทำไมจึงต้องคลุกเคล้า เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ความเป็นปุ๋ยหมักจะมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเวลานำไปใช้ จะไม่เค็มขี้วัวเกินไป จะไม่โดนส่วนที่เป็นเศษอาหาร ซึ่งอาจจะมีความเค็มมากเกินไป แล้วดินที่อยู่หน้ากระถางที่เราปิดไว้ข้างบนนั้น เขาก็จะเป็นตัวที่ช่วยเจือจางนะคะ ช่วยเจือจางความเค็มของเศษอาหาร เจือจางความเค็มของขี้วัวลงไปได้ในระดับหนึ่งค่ะทำไมปุ๋ยหมักที่ได้เราจึงต้องผึ่งแดดผึ่งลมนะคะครูหนูเพียรจะผึ่งลมซะมากกว่านะคะ เพราะว่าอยู่ใต้ต้นขนุนค่ะ การผึ่งลมจะดีกว่าผึ่งแดดอยู่อย่างหนึ่งก็คือจุลินทรีย์ในนี้นี่เขาจะยังเยอะอยู่นะคะ เขาก็สามารถทำหน้าที่ต่อไปได้เมื่อเรานำไปใช้ แต่ถ้าเราผึ่งแดดนะคะ ปริมาณของจุลินทรีย์ก็จะลดลงค่ะ แต่ว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ถ้าเราผึ่งลมนะ พวกลูกอ่อนของหนอนของอะไรที่เข้ามาอยู่เนี่ยนะ เขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ ไส้เดือนเนี่ยอาจจะยังมีชีวิตอยู่ ไส้เดือนมีชีวิตก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเนาะก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราตากแดดเนี่ยเขาก็จะหนีหรือบางตัวก็ตายไปเลยนะคะ พวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ก็จะถูกแดดแผดเผา อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี ท่านผู้ชมก็เลือกเอาว่าจะเอาอันไหนนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียของแต่ละอย่าง แล้วมันก็จะแห้งเร็วด้วยถ้าเราตากแดดนะคะ การที่ตากแดดแล้วแห้งเนี่ย การคลุกเคล้านี่จะง่ายขึ้น อันนี้ครูหนูเพียรจะผึ่งลมไว้1วันนะคะ ใต้ต้นขนุน เพราะว่าวันนี้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูแล้งมันจะแห้งเร็วอยู่ ไม่แห้งก็ไม่เป็นไรขอให้หมาดๆ แล้วการคลุกเคล้ามันจะง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้นี่มันเปียก การคลุกเคล้ามันก็จะยากหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกระถาง 15 นิ้วใบนี้ไปหมักเศษอาหารอีกนะคะ นี่เป็นวงจรชีวิตของ ปุ๋ยหมักเศษอาหารค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ติดตามดูเลยนะคะว่า ครูหนูเพียรหมักเศษอาหารอย่างไร จึงได้ปุ๋ยหมักเศษอาหารแบบนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่เป็นโซนดงกล้วยของครูหนูเพียรนะคะ เขาจะมีช่องว่างมีที่ว่างสำหรับ ให้ตั้งกระถางปุ๋ยหมักเศษอาหารนะคะ อยู่ตรงนี้ บางทีก็คว่ำกระถางแล้วก็ เอาโรยๆไว้ตรงนี้เลยนะคะ นี่บำรุงกอข่า กอข่านี่ชอบมากเลยนี่กำลังออกงอกหน่อออกมาเยอะเลยค่ะ เพราะว่า จะมีปุ๋ยหมักอยู่รอบๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโคนของต้นมะละกอด้วยนะคะ ขึ้นไปตรงโน้น แล้วก็เป็นโคนของต้นกล้วยด้วยนะคะ ให้เขาได้ กินนะคะ จะได้กินปุ๋ยหมักไปด้วยค่ะ แล้วก็นี่ปุ๋ยหมักที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะ ยังไม่ถึง2 เดือน นี่ค่ะ ต่อไปหลุมนี้นี่ก็เอาไปบำรุงต้นมะละกอต้นโน้นแล้วนะคะ เอาไปคว่ำใส่ ตรงโคนต้นห่างออกมาสักหน่อยนะคะ นี่เห็นไหม เขาก็จะได้ประโยชน์ ทุกอย่างได้ประโยชน์นะคะ นี่หลุมเดิมเลย หลุมเดิมนี่เป็นหลุม ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้ามันอยู่ในที่แดดหรือที่เหมาะที่จะปลูกเราก็หาอะไรมาปลูกลงในหลุมนี้ได้เลย เพราะว่า ขณะที่เราหมักเศษอาหารนั่นเขาจะมีน้ำหมักไหลออกมารอบๆนี่ เพราะฉะนั้นหลุมหมักตรงนี้นี่จะเป็นหลุมหมักที่อุดมสมบูรณ์ แต่วันนี้เราพื้นที่มีน้อยก็ต้องหมักลงที่เดิมนะคะ แต่ว่ากระถางใหญ่ขึ้นค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นร่องรอยอยู่ตรงนี้นี่คือกระถาง 12 นิ้วค่ะ เราก็จะทำให้กว้างขึ้น วันนี้จะหมักเศษอาหารแบบมิดชิดที่ก้นกระถางนะคะ โดยการฝังนะคะ เราจะขุดลงไปฝังก้นกระถาง1 ใน 3นะคะ1 ใน 3ของกระถางค่ะ ไม่ลึกนะคะ เพื่ออะไรทำไมจึงต้องฝังก้นกระถาง เพื่อว่าให้น้ำที่ไหลออกจากก้นกระถางไม่ไหลเลอะเทอะออกไปนะคะ ให้เขามุดอยู่ในนี้เลย แค่นี้ค่ะท่านผู้ชมไม่ลึกนะคะ เราก็เอากระถางมาตั้งแบบนี้ เสร็จแล้วก็ถมไปรอบๆค่ะ แล้วเราก็ป้องกันด้วยนะคะว่าไม่ให้แมลงวันมาไข่มาไต่มาตอม ตรงก้นกระถางนะคะ ถ้าเราระมัดระวังไม่ดีเนี่ยนะ หมักไปได้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เวลาเรามาเปิดดูก้นกระถางแบบนี้จะเห็นหนอนยั้วเยี้ยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการถมก้นกระถางเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ปัญหาเหล่านั้นหมดไป ตบลงดีๆนะคะ ตบลงดีๆ ถมไปรอบๆ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับนี่แหละ ถ้าเราหมักแล้วไม่มีหนอนน่ะแสดงว่าโอเคค่ะ อันดับต่อไปเราจะใช้ขี้วัวนะคะ 8 ขี้วัว 1 กระถาง 8 นิ้วเหมือนเดิมนะคะ แต่ละวันเราก็เล่นขี้วัวอยู่นี่เลยค่ะท่านผู้ชม แต่ก็จงภูมิใจนะคะ ว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ที่อนุรักษ์ เรารักษาโลกของเราไม่ให้ร้อนนะคะ เราไม่ก่อขยะให้เทศบาล ไม่ได้ไปทำให้เทศบาลต้องเป็นภาระในการกำจัดขยะของเรานะคะ เราคือปลายสุดของปัญหานะคะท่านผู้ชม ปลายสุดหน่วยย่อยที่สุดก็คือประชากรผู้ใช้ผู้กินนี่แหละ ผู้บริโภคนี่แหละ เราก็พยายามดูแลตัวเองนะคะเอาเทขยะลงไป เทขยะลงไป ให้เหลือ ถ้าเทแล้วนี่ เหลือขอบกระถางประมาณ1 คืบมือเนี่ยแสดงว่าถูกต้องเลยนะคะ นี่อีกไม่นานก็ยุบค่ะ เปลือกแตงโมอะไรเนี่ย มันไม่นานหรอก เสร็จแล้วเราก็จะลดลาดด้วยน้ำจุลินทรีย์ค่ะ การลดลาดด้วยน้ำจุลินทรีย์ก่อนที่จะเอาขี้วัวมาปิดทับเนี่ย จะทำให้การย่อยสลายดีขึ้นนะคะ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับว่า เรามีขยะเยอะไหมมีเศษอาหารเยอะไหมการราดด้วยน้ำจุลินทรีย์นี่มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือลดกลิ่นมันเป็นการดับกลิ่นด้วยนะคะท่านผู้ชมน้ำจุลินทรีย์นี่เขาจะดับกลิ่นได้ด้วยนะคะ แม้ว่าจะดับได้ไม่สนิทแต่ก็ได้ในระดับหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นแมลงวันหรือแมงต่างๆก็จะได้กลิ่นน้อยลงค่ะนี่ก็เป็นการตอบคำถามของท่านผู้ชมว่าทำไมหมักเศษอาหารจึงต้องราดรดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะคะสรุปว่าเพื่อประโยชน์อยู่2อย่างก็คือ1เป็นการดับกลิ่นได้ในระดับหนึ่ง2เป็นการช่วยขี้วัวให้ย่อยเศษอาหารได้ดีขึ้นนะคะ ปิดด้วยขี้วัว1กระถาง8นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ปิดลงไปท่านผู้ชมถามว่าขี้วัวที่เราเอามาปิดเนี่ยที่เรามาใช้ในการหมักเศษอาหารเนี่ย มันเป็นก้อนๆแบบนี้โคโลเคเล่แบบนี้นะคะท่านผู้ชม เราจะต้องไปย่อยเขาก่อนไหมนะคะ ก็ ย่อยได้มันก็ดีค่ะมันก็แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลา ดังนั้นครูหนูเพียรแนะนำว่าไม่ต้องไปห่วงนะคะการหมักจะทำให้ก้อนขี้วัวที่เป็นก้อนๆเนี่ยนะคะ เขาย่อยสลายออกไปนะคะ เห็นไหม ที่ครูหนูเพียรให้ท่านผู้ชมดูเอามาดูตรงนี้ก็ได้ นี่นะคะ แต่ก่อนในก้อนขี้วัวใหญ่ๆโคโลเคเล่เนี่ยนะนี่เห็นไหม มันก็จะย่อยสลายง่ายขึ้นนุ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเรารดน้ำทุกวันใช่ไหมแล้วก็มีการย่อยสลาย อยู่ทุกวันทุกวันนะคะขี้วัวที่เป็นก้อนๆนี่เขาก็จะย่อยลง ดังนั้นการสังเกตอย่างหนึ่งว่าขี้วัว มีการหมักหรือยังผ่านการหมักหรือยังเนี่ยดูได้เลยถ้าเป็นก้อนๆแบบนี้แสดงว่าไม่มีการหมักเกิดขึ้นนะคะ ยังไม่ได้หมักค่ะ นี่นะอีก2 เดือนขี้วัวเหล่านี้นี่ก็จะย่อย ยุ่ยไปหมดแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ใส่ลงไปเลยต่อไปเราจะปิดด้วยดินปลูกนะคะ ปกติครูหนูเพียรก็จะใช้ดินปลูกเป็นกระสอบกระสอบมาสาธิตให้ท่านผู้ชมดู เทลงไปที่กระถางนี้นะคะปิด1กระสอบนะคะประมาณ5 กิโลกรัมแต่วันนี้ไม่มีดินกระสอบเราจะทำยังไง ก็คือใช้หน้าดินเลยค่ะท่านผู้ชม พอดีในสวนมันมีหญ้าใช่ไหมเราก็ขุดหญ้าออกเวลาเราขุดหญ้าออกเนี่ย เราก็จะขุดไปตรงหน้าดินใช่ไหม เมื่อเอาหญ้าออกเราก็จะได้ดินด้วยนะคะท่านผู้ชม ดูนะ เวลาเราขุดหญ้าใช่ไหม อันนี้มือเดียวนะนี่มือหนึ่งถือ อีกมือหนึ่งถือกล้องแล้วก็ขุดเอาเฉพาะ หน้าดินแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่นะ ขุดไปเรื่อยๆหญ้ามันก็ออกไปใช่ไหมเราก็เก็บหญ้าออก ขณะเดียวกันมันก็จะได้ดินไปด้วยค่ะเป็นหน้าดินอย่างดีเลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอวางกล้องก่อน นี่นะคะ ขุดหญ้า ขุดหญ้าออก มันก็จะได้หญ้าอันนี้ออกนอกเรื่องไปนิดนึงนะคะแต่ว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะได้ไอเดีย คือ ขุดหญ้า ก็จะได้หญ้าเอาหญ้าไปทำไมเอาหญ้าไปหมักค่ะ เอาหญ้าไปหมักได้เลย หนึ่งละได้หญ้า ขนออกหน่อย นี่นะคะ เซฟตัวเองด้วยนะคะท่านผู้ชม เวลาเราจะลุยพื้นดินแบบนี้นี่สวมถุงมือด้วยนะคะ แม้ว่าจะเป็นถุงมือที่เป็นผ้าก็ยังเซฟได้อยู่ในระดับหนึ่ง ครูหนูเพียรจะไม่ถนัดที่จะ ใส่ถุงมือที่เป็นพลาสติกนะคะพอเหงื่อมันออกแล้วมันเปียก มันอึดอัดนะคะถ้าเป็น ถุงมือผ้าเนี่ย มันจะรู้สึกดีกว่า อ่ะนี่ก็ได้หญ้าส่วนหนึ่งเห็นไหมเนี่ย เราก็เอาไปหมัก อีกส่วนหนึ่งที่เราได้ก็คือ นี่ค่ะดินค่ะ เนี่ย ดินเป็นหน้าดินอย่างดีเลย นี่นะกองนี้นี่ เราก็จะเอามาใส่ลงใน กระถางปุ๋ยหมักเราเนี่ยค่ะปิดเลยค่ะ ถ้าทำไมเอาแต่ขี้วัวปิดไม่ได้เหรอ ถ้าเราเอาขี้วัวปิดจนเต็มนี่นะคะปุ๋ยของเราก็จะ กลายเป็นปุ๋ยแบบเน้นขี้วัวมากเกินไปเวลาเข้าเป็นปุ๋ยหมักเสร็จแล้วนี่ มันก็จะเค็มเกินไปนะคะ ขาดความสมดุลเวลาเอานำไปใช้ก็อันตรายอาจจะเค็มเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้มีส่วนประกอบของดินเพื่อมาเจือจางความเข้มข้นของขี้วัวด้วย ถ้าดินเป็นผงเป็นฝุ่นแห้งๆนะคะ หรือขี้วัวเป็นผงเป็นฝุ่นแห้งๆเนี่ยนะ ท่านผู้ชมต้องใส่แมสด้วยนะคะ ต้องใส่แมสด้วยป้องกันไม่ให้เข้าจมูกเรา แต่ถ้าประมาณนี้นี่ได้อยู่ มันบ่ไงน่ะนะว่าง่ายๆมันไม่ฟุ้งกระจาย ค่ะมันไงใส่หูดังนั่นก็ฟ้าวหาแนวมาปิด อย่าทำร้ายตัวเองนะคะ มีบางคนนะเป็นโรคที่บอกว่า ติดเชื้อจากดินว่างั้นนะคะแบบต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยเชื้อมันเข้ากระแสเลือด เราต้องไม่ประมาทค่ะท่านผู้ชมทำอะไรก็เสี่ยงทั้งนั้นแหละแต่เราก็ต้องอย่าประมาทนะคะ เล็บมือเล็บเท้าต้องสะอาดอยู่ตลอดนะคะ อยู่ในสวนหน้าดำคล้ำเคร่ง นะแต่เวลา จะไปงานไปการแต่งเนื้อแต่งตัวทาปากทาแป้ง ใส่รองเท้าก็ต้องสวยงามนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้แพ้ใครเด้อ <laughs> สวยก็ได้ค่ะ เป็นชาวสวนก็ได้ค่ะ จะเอาแบบไหนได้หมด บางคนถามว่าทำสวนไม่กลัวเล็บดำเหรอ ไม่กลัวผิวดำหน้าดำเหรอนะคะ บอกเลยว่าทนทานมากนะคะ หน้าครูหนูเพียรไม่มีฝ้าด้วยค่ะ หรือว่ามันยังไม่มีก็ไม่รู้นะ แต่ว่าทำมาหลายปีแล้วหน้าไม่เป็นฝ้า ใบหน้าเรามีผิวหน้าอันทรหดอดทน <laughs> นะคะ สีผิวก็ประมาณนี้ ไม่เป็นไรขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ขวดดินขวดหญ้าอยู่นี่แหละ ตากแดดบ้างนะ จะได้กระดูกจะได้แข็งแรง ทนทานต่อโรคนะคะ ความเหนื่อยทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะคะ ฝึกการเต้นของหัวใจ การสูบฉีดของเลือดดีขึ้นนะคะ ไม่มีปัญหากับว่าจะความดันสูงอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ เสร็จแล้วรดด้วยน้ำจุลินทรีย์ เหลือขอบไว้นิดนึงเห็นไหมคะ ทำไมจึงเหลือขอบไว้นิดนึง ก็เพราะว่านี่ค่ะ เราจะหากระถางมาตั้งนะคะ ถ้ามีขอบอยู่นิดนึง ก็จะดีค่ะ เขาจะได้ไม่ล้มหน้าล้มหลังนะคะ มันจะได้ไม่หล่นออกจากกระถางค่ะ เอานะ เราจะลดราดน้ำแรกด้วยน้ำจุลินทรีย์นะคะ เป็นจุลินทรีย์ชนิดดีค่ะ เขาก็จะคุมพื้นที่เอาไว้ก่อน เป็นจุลินทรีย์ที่คุมพื้นที่ไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จุลินทรีย์ที่ไม่ดีเขาจะมาขยายตัวตรงนี้นะ จุลินทรีย์ให้เขาเป็นจุลินทรีย์เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ไว้เลยนะคะ อันนี้คือ2 ลิตรค่ะท่านผู้ชม 2 ลิตร เดี๋ยวเขาก็จะยุบลงไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันโปร่งค่ะ นี่น้ำเขาก็จะไหลออกมาแบบนี้ออกมาจากก้นกระถางนะคะ ตอนนี้ไม่เจอ เพราะว่าถ้าไหลมันก็จะมุดลงไปข้างล่างค่ะ ดูดีๆนะคะ ตบๆตรงนี้ อย่าให้มีรู อย่าให้มีช่องให้แมลงวันเข้าไป อันนี้เป็นดินพื้นที่มันจะไม่มีแกลบเป็นส่วนผสม เพราะฉะนั้นถือว่าไหลช้านิดนึงนะคะ แต่ก็ลงไปเริ่มลงละ เริ่มจะแห้งละ ทีนี้เราก็จะหากระถางพืชผักนะคะ มาตั้งทับเอาไว้ทำไมจึงต้องเอากระถางพืชผักมาตั้งทับเอาไว้นะคะ หนึ่งละเพื่อให้รู้ว่าตรงนี้รดน้ำทุกวันนะ คือเรารดน้ำพืชผักทุกวันนะคะ วันนี้ได้กระถางภูคาวนะคะ สวยๆมาอวดท่านผู้ชมค่ะ นี่กำลังงาม เอาตั้งไว้ตรงกลางนี้นะคะ พลูคาวนี่เขาจะขยายตัวเร็วมาก ถ้าเอาลงกระถาง 15 นิ้วนี่ก็จะเต็มเลยนะคะ ภายในเดือนเดียวเนี่ยจะเต็มเลย อันนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ พลูคาว มีเอาไว้แบ่งปันอยู่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะรดน้ำพลูคาวทุกวัน หันหน้ามาทางที่เราจะรดน้ำนะ แบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะน้ำที่เราลดพลูคาวนะ ส่วนหนึ่งก็จะโดนตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะลอดลงไปที่ก้นกระถาง เพราะฉะนั้นที่ก้นกระถางหมักเศษอาหารเนี่ย ก็จะมีน้ำที่เกิดจากการหมักจากข้างบนไหลลงไปมุดลงไป อยู่เป็นประจำทุกวันทุกวันค่ะท่านผู้ชม ดังนั้นบริเวณรอบๆนี้จะเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ใครได้ประโยชน์ผู้ที่อยู่ใกล้ก็จะได้ประโยชน์นะคะ นั่นก็คือต้นมะละกอ ต้นกล้วยนะคะ เขาก็จะได้กินอาหารอันอุดมสมบูรณ์เหล่านี้ไปด้วยค่ะ ท่านผู้ชมกดติดตามไว้เลยนะคะ พบกันอีก2 เดือนค่ะ 2 เดือนเขาจะย่อยสลายจนเสร็จสมบูรณ์แล้วครูหนูเพียรจะมาคว่ำกระถางให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าหน้าตาของปุ๋ยหมักเศษอาหารกระถางนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ พบกันอีก2 เดือนนะคะสำหรับเรื่องราวนี้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมกดติดตามครูหนูเพียรไว้แล้วก็เข้าไปดูไปเลื่อนดูนะคะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกในรั้วในสวนเนี่ยนะ มีทั้งเทคนิคในการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเศษอาหารหรือปุ๋ยหมักเศษวัชพืช ทั้งหมักใส่เข่งทั้งหมักใส่กระถางนะคะ มีหลายสิบคลิปนะคะท่านผู้ชม เทคนิคการปลูกมะละกอการปลูกพริกนะคะ ปลูกเตยอย่างนี้นะคะ มีหรือไม้ประดับก็มีนะคะ สมุนไพรก็มี ท่านผู้ชมก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ เลื่อนๆไปดู อาจจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ได้นะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากได้กระถางไปทำปุ๋ยหมักแบบนี้นะคะ เป็นกระถางขนาด 15 นิ้วนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจอยากนำกระถางปลูกพลูคาวแบบนี้ อันนี้คือกระถาง 8 นิ้วค่ะท่านผู้ชม 8 นิ้วกับ 15 นิ้วนะคะ ครูหนูเพียรเลือกร้านใน Shopee มาฝากท่านผู้ชมนะคะ มีหลายแบบให้เลือกเป็นมัดนะคะ เขาจะขายเป็นมัดยกมัดเลยนะคะ ก็เข้าไปเลือกดูได้เลยเป็นสินค้าที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ใช้ค่ะ สินค้ามีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกใจนะคะ กดเข้าไปในลิงก์ Shopee ที่ครูหนูเพียรแปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคำสั่งซื้อค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นดูด้วยนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ให้กำลังใจครูหนูเพียรก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำ ถ้ากดกระดิ่งนะคะ ก็จะยิ่งดีเราจะใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ